ขอกราบนมัสการขอบพระคุณ พระคุณท่านพระครูประโชติธรรมวงศ์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอกุฉินารายณ์และขอขอบพระคุณท่านอภิสิทธิ์เอกบุตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างสูงครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญ นายนิกรภูแถวเชือก กำนันตำบลจุมจังได้ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขออนุญาตเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ พระคุณท่านพระครูอุบลสุกาธิคุณ รองเจ้าคณะอำเภอกุฉินารายณ์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณ พระคุณท่านพระครูอุบลสุกาธิคุณ รองเจ้าคณะอำเภอกุฉินารายณ์ ที่ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและขอกราบขอบพระคุณท่านนิกรภูแถวเชือกกำนันตำบลตุมจังเป็นอย่างสูงครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณท่านพระครูศิลธรรมมโกศลด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอกุฉินารายณ์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณท่านพระครูศรีธรรมโกศล ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอกุฉินารายณ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ก่อนที่ท่านจะทอดผ้านะครับท่านเลขาครับขออนุญาตนะครับเป็นท่านผู้ใหญ่ชัยยนต์ธนพันธ์นะครับเป็นตัวแทนรับมอบครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอกราบ นิมนต์ พระคุณท่านพระครูรัตนธรรมวิมลที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสมสะอาดเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อพระครู รัตนธรรมวิมลที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสมสะอาดเป็นอย่างสูงแล้วก็ขอ ขอบพระคุณท่านเลขา สัตบุตร ขออนุญาตกราบเชิญครับ
ดอกไม้จันทร์เขาบริแจก
และขอกราบนิมนต์ พระคุณท่านหลวงพ่อพระครูเมตตาคุณาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เป็น องค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมอนุโมทนาบุญอุทิศให้กับ ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของหลวงตาจันทร์จิตตปัญโญพร้อมกันครับ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อพระครูเมตตาคุณาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศให้กับผู้วายชนขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอนมัสการขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและขอกราบขอบพระคุณท่านประเสริฐ บุญเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขต 6ประธานในพิธีเป็นอย่างสูง
โอ้อีพ่อไปโดดนิมนต์กันหน่อย
กับอย่างที่ท่านคุณครูสมไตรไกรศิลป์นะครับหรือท่านเจ้าที่การ อุทัยมหาปัญโยเจ้าคณะตำบลจุมจังนะครับได้ ว่าไว้นะครับว่างานฌาปนกิจหรืองานประชุมเพลิงของพระภิกษุสงฆ์ นะครับ น้อยครั้งนะครับพวกเราจะได้เจอจะได้พบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้านะครับถือว่าเป็น ตัวแทนของพระศาสดา อบรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ บุญญาธิการบารมีจึงมีล้นมากนะครับการ มรณภาพของพระภิกษุสงฆ์นะครับพวกเรานั้นจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับนานๆ10 ปี 20 ปีจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พี่น้องชาว วัดทุ่งจังนะครับโดยเฉพาะคุ้มวัดทุ่งจังเหนือนะครับก็ได้ปฏิบัติกิจ นะครับอันเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับหลังจากที่หลวงตาแอมนะครับท่านได้ถึงแก่การมรณภาพนะครับเป็นการประชุมเพลิงนะครับทุกท่านทุกคนมาด้วยใจในวันนี้ก็ถือว่าเป็น มิ่งมงคลนะครับให้กับ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิ